ผมขับรถส่งทุเรียนนะครับตกคลองนะครับผม ทีนี้ อ่าเราจะต้องดึงนะครับผม ดึงขึ้นนะครับวันนี้ผมจะเอารถดัมมาดึงขึ้นนะครับโอ้โหมันตกคลองดียังดีที่มันจะไม่คว่ำนะคุณผู้ชมเดี๋ยวจะประกอบตรงนี้น่าจะดึงขึ้นได้อยู่มั้ง ไปดูได้เลยครับผม โอ้ย น่าจะขึ้นได้อยู่มั้งเพราะว่าเรา มันมันหันหน้ามาฝั่งด้านนี้พอดีไงเพราะฉะนั้นผมจะเอารถดัมมาดึงขึ้นเลยนะครับคุณผู้ชมครับเอาแบะจริงๆเลยเชียวโอ้ยเอาไงดีวะเนี่ย อ่าเดี๋ยวผมจะถ้ามันผมเอากำแพงนี้ออกได้ปะออกไม่ได้งั้นหรอ โอ้ยอะไรวะเนี่ย เออตรงนี้ขึ้นได้ปะเนี่ยโอ้โห เออ ถม ผมถมดินคืนก่อนคุณผู้ชม ถมดินคืนก่อนเออ เอา ถมดินคืนก่อนนะ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นเคยทำไอ้นี่ไง เคยทำแบบ เขาเรียกว่าเป็นอุโมงค์อุโมงค์ลับอุโมงค์ลับ เออแต่เหมือนจะเอาคืนไม่ได้นะเหมือนจะเอาคืนได้แค่นี้นะเนี่ยดูทรงแล้วน่ะ ใช่ปะ โอ้มันเหมือนจะเอาคืนได้แค่นี้เองอ๋อ ไอ้บ้าเอ้ยไม่เป็นไร ทีนี้เราจะ อันนี้มันร่วงลงไปนะคุณผู้ชมครับแม่ มันร่วงลงไปนะครับผมเราก็คือตอนมันร่วงคือเหมือนว่าเครื่องมันดับแล้วมันเสียหลักลงเลยนะครับผมเรา control ไม่ได้เลยนะครับ โอ้โห แม่งร่วงเลยว่ะ รถขุดก็มีนะแต่อยากอยากใช้รถดัมลองดูก่อนนะครับผม อยากใช้รถดัมลองดูก่อนนะเพราะเพราะว่า อ่าว่ารถดัมมันจะขึ้นได้หรือเปล่านะผมมา เดี๋ยววันนี้ใช้เป็นเจ้าอีซูลองดูแล้วกันนะผมอยากลองอยากลองไงเอออยากลองใช้รถดำดูก่อนไงคุณผู้ชมเออนะครับผม เออไม่ใช่คันนี้ดิคันนี้อ่า เอส ยู เอส ยู อ่าเอาตัว เอส ยู มาสักหน่อยหนึ่ง เอาแบบยางแบบ ทรี ดี ได้ไหมอ่าได้ป่ะเฮ้ย เปลี่ยนสีได้ป่ะว้าวเปลี่ยนได้ด้วย แล้วก็โซ่แสกุญแจมือนะผมอุ้ยโซ่แสกุญแจมือนะคุณผู้ชมครับ อย่าลืมติดมาด้วยแล้วกันนะผมโซ่แส้กุญแจมือหรือจะเอานี้ก็ได้นะเออแต่มันไม่ได้เพราะมันเป็นมันไปดึงข้างหน้ารถไง อ่าอันนี้เหรอเราใช้สักสองเส้นแล้วกันนะเพราะว่า เพราะว่ามันจะ อืมมันจะอะไรอ่ะ สองเส้นนะใช้สองเส้นมันจะอันนี้มันจะมันจะสั้นเกินไปนะถ้าถ้าใช้เส้นเดียวมันจะ เพราะว่ามันดึงอยู่มันดึงอยู่ใต้คลองไงมันดึงอยู่ในคลองไง อ่า เด้ดูเสียงเขาสกอนเด้ มีเปื้อนโคเอ้ยมีสีถลอกปะนะหรือมีแต่เปื้อนโคลน อ๋อมีแค่เปื้อนโคลนครับไม่มีสีถลอกนะครับผม โอ้โหแล้วไอ้โซ่ที่ผมมีหลายอันจังวะ <laughs> อันไหนก็ได้มาหนึ่งมา โซ่มันมีหลายอันที่มาเลย แล้วโซ่นี่ใช้งานยากจริงนะครับ เอาแม่งหลุดมือโอ้ โซ่นี่มันหนักจริงๆนะครับคุณผู้ชม แล้วแล้วแล้วไปดึงประเด็นคือไปดึงไปดึงใต้คลองอ่ะแล้วมันมันลำบากมากๆเลยนะครับดึงอยู่ใต้คลองอ่ะ อ๋อ ดึงอยู่ในคลองนี่โคตรลำบากนะครับผม เอ้าอ๋อนึกว่าโซ่ไม่มาด้วย มากี่อันวะ มาเดียวหรือมาสองอันเนี่ย มาอันเดียวโอ้โห เจริญแล้วคุณพี่เอ้ย พี่มาเดียวทำไมเนี่ยพี่ เออแล้วมันมาเดียวทำไมเนี่ยผมก็ต่อกันไปแล้วเนี่ยจะมาเดียวทำไม อ่า โอ้ เอ้ยเราขับรถเหยียบมันอันนี้หรอมันตายเลยหรอ แล้วจะมาเดียวทำไมเนี่ยพี่จะมาเดียวเพื่อ โอ้โห จึ๊บ ไม่หลุดอีก เอาทำไมผมปลดเออทำไมผมคลายโซ่ไม่ได้อะทีเนี้ย ชิบหายแล้ว เอ้ยหญ้าตัวนี้เวลาเราเหยียบเออมันก็ตายนะเออดีว่ะทำดีนะตัวนี้ เอ้ยคลายโซ่ไม่ได้โอ้ ปวดหัวอีกแล้ว ผมผมถอดโซ่ไม่ได้คุณผู้ชมโอ้ยต้องขายทิ้งเลยเนี่ย โอ้ผมถอดโซ่ไม่ได้อีกเนี่ย มันเป็นอะไรวะ เออผมถอดโซ่ไม่ได้มันเป็นอะไรเนี่ยมันไม่อนุญาตแล้วมึงจะไม่อนุญาตทำไหมแล้วมันสามารถต่อได้ปะล่ะทีเนี้ย อ๋อมันต่อได้ไหม อ่าไหนดูดิ ถ้าถ้าไม่ถอดอะมันต่อได้ไหมเนี่ยกับไอ้ตัวเนี้ย อ๋อมันต่อได้เปล่าโอ้แล้วดึงมายากเลยนะหนักนะครับผม ดูดิหนักด้วยนะประเด็น <laughs> เอาลองเปิดตัวนี้ดูเผื่อมันดึงง่ายขึ้น อ่า ไหนดูดิมันจะต่อได้ไหมถ้าถ้าไม่ไม่ไอเนี้ย อ้าว เสียงหลุดจากตรงไหนวะเออได้ได้ได้เออต่อได้ต่อได้โอเคไป ไปก็จมไปโอ้โหโซ่โซ่จะยาวนิดนึงนะผมมา โซ่ยาวสั่นเลยโซ่ยาวสั่นเลย ไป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 ช่วยพี่น้องประชาชนนะผม ไปกันเลยครับไปกันเลย เดี๋ยวนะ เราต้องไปทางไหนวะน่ะอ๋อโอเคเดี๋ยวเราออกขวาไปนะครับผม ขวาไปเอ้ยไปทางนี้ก็ได้ไม่ใช่หรอไปทางนี้ได้ปะ ไปได้ไปได้ทำไมจะไปไม่ได้ล่ะไปได้เซ่ เยอะดิฟดิฟ ไปดิ ไปไปไป ไปเลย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 นี่ไปทางนี้ก็ได้ ไม่จะไปไม่ได้หรอฮะนี่มันทางลัดชั้นดีเลยนี่ดา ทางลัดชั้นดีเลยนี่นะมีเพลงปะเนี่ย ไม่มีเพลงว่ะ นี่ มีจากปู้ด้วย มาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว โอ้โหมาช่วยแล้วครับผมมาช่วยแล้ว โอ้โห ทำไมถึงเทอร์โบมัน รุนแรงจังวะคุณผู้ชม รุนแรงอย่างนี้เนี่ยโอ้โห มาทางนี้นะมาทางนี้มาทางนี้ แล้วก็ออก ออกซ้ายใช่ไหม อุ้ยพัวอุ้ย ทำไมมันชนแรงอย่างนี้วะเนี่ย มีแต่ไม้ทั้งนั้นนะผมตรงนี้ โอ้ดูการใส่เกียร์เลย เออ อะไรอยู่เนี่ย เอาแล้วโซ่ผมทำไมเหลือแค่นี้ โซ่ผมทำไมเหลือแค่นี้ล่ะเฮ้ย โอ้สภาพ เดี๋ยว ทำไมโซ่ผมมันเหลือแค่นี้ <laughs> เอา โอ้ยสภาพจริงๆเลยเว้ยแต่ละวี่แต่ละวันนี่เนาะ แล้วผมจะเอาออกยังไงอะที่นี่ เอา แล้วผมจะเอาออกยังไงเนี่ยผมถามหน่อยดิเนี่ยโอ้ยไปนู่น เอา แล้วมึงไปติดแล้วผมจะเอาออกยังไงอะติดอย่างนี้นะ แล้ว warp ไปดิ warp ไม่ได้อะ warp หลุดครับผม เออ warp แล้วมันหลุดไง มันไปแค่เส้น มันไปแค่เส้นเดียวนะไงคุณผู้ชมถ้ามัน warp อะ แล้วประเด็นคือเราไม่สามารถทำอะไรได้ไงคือแบบเนี่ยมันดึงมันก็ คือเหมือน แรงดึงแม่งยังทำอะไรไม่ได้เลยเนี่ย โอ้ เอามาสองเส้นแม่งได้เส้นเดียวอีกโอ้ย อะไรวะเนี่ยไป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  ยังไงก็อย่างนั้นแหละคุณผู้ชม เอาแล้วรถผมอยู่ไหนนี่ไงไปไปยังไงก็อย่างนั้นแหละไป ได้ยังไงก็อย่างนั้นแหละไป ไม่รู้จะทำยังไงอ่ะเออ ไม่รู้จะทำยังไงดีเลยอ่ะมามาตรงเนี้ยมันมันมันไม่หลุดให้เลยนะครับ คือมันมันไม่หลุดให้เลยอ่ะ ได้กี่เส้น อ๋ออ๋อรถอยู่นู่นโอ้โหพระเจ้านึกว่ารถหาย รถอยู่นู่นรถอยู่นู่นได้กี่เส้นได้เส้นเดียว อ๋อเส้นเดียวก็ได้เส้นเดียวก็ได้ ไม่นะไม่จำเป็นต้องสองล็อก เส้นเดียวก็ได้ มันจะเป็นต้องสองล็อกไอ้โด ไอ้โด อ๋อ บอดบ้าอะไร โอเคนะคุณผู้ชมนี่เป็นครั้งแรกแล้วเปล่าที่เราใช้รถดำดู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 มันเลื้อยลงไปดิ ดูมันเลื้อยลงไปดิ ดูมันเลื้อยลงไปอยู่ที่เอวเอเอว ฮึบจึ๊บเอ้า อ๋อมันต้องมีตัวแซดก่อนโอเคต้องมีสลักก่อนนะครับผม แล้วตะขอมันไปอยู่ไหนอะ ตะขออยู่ไหนเนาะทีนี้เนาะตะขอ ตะขอไปอยู่ไหนอะทีนี้นะเอา โอ้ตะขอล่ะตะขอ ชึบ ตะขอไปอยู่ไหนวะตะขอเนี่ย อ๋อโอ้โหนี่มันใช้งานยากจริงๆนะครับ <laughs> จริงๆใช้งานยากจริงๆตัวที่ผมใช้มาเนี่ยโซ่นี่ใช้งานยากมากๆนะครับ แต่ถามว่ามันดีไหมมันดีนะแต่มันมันมันแบบ คือยากแบบ ยากจัดๆอะดูดิผมยังไม่เห็นในนี้เลยผมยังไม่เห็นตะขอเลยเนี่ย อ๋อเราต้องขยับรถออกก่อนมั้ง โอเค ผมอ่าเราอาจจะต้องขยับรถออกก่อนนะครับผมมันถึงจะวางใส่ตะขอได้อ่า โอ้ไม่มีตะขออีก เอารถขุดมันจบๆไปไหม ตะขอมันอยู่ไหนวะอาจจะจมดินอยู่ใช่ไหม ก็ไม่มีนะ เออแล้ววันนี้จะได้ดึงไหมเนี่ย ตะขอมันอยู่ไหนอะข้างหลังมีปะ เอางี้เอางี้ผมขายแม่งให้หมดเลยพวกโซ่ที่มีอยู่เนี่ย คือมันมัน มันมันพอโซ่มันงงเออพอโซ่โซ่มันเยอะเย้ยพอโซ่มันเยอะแล้วมันจะงงไงคุณผู้ชมเดี๋ยวเดี๋ยวผมซื้อใหม่เลย พอโซ่เยอะแล้วมันจะแบบ ตามหาตะขอได้ยากไงอ่า อ่ะ ทีนี้มึงวางตะขอดิทีนี้เอ้ยจึ๊บ ไม่เห็นอีกไม่เห็นอีกหรอ เออว่ะไม่เห็นตะขอว่ะ เฮ้ยนี่นี่นี่เจอแล้วเจอแล้วโอ้โหตะขอมาอยู่เลยตรงนี้ดิพี่ ฮะ ตะขอมันอยู่ โอ้โหตะขอมาอยู่เลยตรงนั้นโอ้พระเจ้าสุดยอด สุดยอด โอ้สุดยอดเลย โอ้เอา มานี่มานี่มานี่โอ้สุดยอดเลยพระเจ้า โอ้พระเจ้าสุดยอดเลยว่ะ ตะขอมึงไม่อยู่เลยตรงนั้นว่ะโอ้โหแล้วดึงอยู่ตรงนี้ แล้วดึงลอยอากาศนี่นะเอามาลอยก็ลอยมาคุณผู้ชม โอ้เสียเวลาแล้วนี่วิดีโอนี้เนี่ยโอ้โห แม่มันจะดึงขึ้นหรือเปล่าเนี่ยคือมันยากจริงๆนะกว่าจะทำให้มันดึงขึ้นได้เนี่ย อ๋อแล้วคิดว่าผมจะเห็นไหมทีนี้เอา อ๋อเห็นอยู่เห็นอยู่อันนี้ไงนี่ไง มามา มามันต้องได้แด้มันต้องได้แด้มาได้เลยมาได้เลย ไม่ลำบากชิบหายเลยคือทำอะไรก็ลำบากไปหมดเลยคุณผู้ชม เราต้องไปต่อที่ตะขอนะครับผมมันลำบากมากๆเลยครับผม มาสิบสามนาทีได้อยู่เหลือเวลาเยอะอยู่นะครับผม นะผมเราเหลือเวลาอีกเยอะมากนะครับมันยังไงก็ได้ยังไงว่ายังไงก็ขึ้น เอาขึ้นขึ้นไม่ขึ้นอีกเรื่องหนึ่งนะครับผม ขึ้นไม่ขึ้นอีกเรื่องหนึ่งนะคุณผู้ชม <laughs> เออจึ๊บโอเคมา โอเคมาทีนี้มา ขึ้นไม่ขึ้นอีกเรื่องหนึ่งนะคุณผู้ชมนะโอ้มา เอาเว้ยเอาเว้ย อ่ามามาขึ้นไปขึ้นอีกเรื่องหนึ่งครับผมดูไอ้ข้างหลังนี่ก็ โอ้โหกู้กัน กู้กันละห่ำอ่ะคุณผู้ชม กู้กันละห่ำไอ้นี่ก็กู้กันละห่ำเหมือนกันเลยโอ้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 ยนิ่งไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องมันต้องหักพวงมาลัยไปทางนี้นิดนึง เออ กู้กันละห่ำเหมือนกัน เออ ขึ้นไหม ขึ้นไหมเออโอ้ ขึ้นเปล่าอุ้ยเกือบขึ้นเกือบขึ้นอย่าเพิ่งขึ้นอย่าเพิ่งขึ้น ยังนะยัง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  โอ้ยังนะคุณผู้ชมนะยังนะยังนะ เออเอาใจช่วยครับผม เอาใจช่วยใจช่วยใจช่วยโอ้ยัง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 ไม่ขึ้นยังไม่ขึ้น เดี๋ยวมันจะขึ้นเดี๋ยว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 ก็ขึ้นเดี๋ยวก็ขึ้น อ่าดึงอีกรอบดึงอีกรอบเดี๋ยวอีกรอบหนึ่งนะตามจริงเอารถขุดมาดันผมว่าน่าจะขึ้นนะ นะครับผม น่าจะขึ้นนะถ้าเอารถขุดมาดันนะเนาะ ใช่ปะเดี๋ยวจอดใกล้ๆหน่อยดิ เยอะ เออมันจะได้เห็นชัดๆผมว่ารถขุดมาดันน่าจะขึ้นนะ มันมันก็ไม่ค่อยยากสักเท่าไหร่นะ เอาละครับผมเตรียมตัวนะคุณผู้ชม สาม สองหนึ่งไปเอ้ยมันขึ้นผิดคันเออกระชากตุ๊ดจิกจิกกระชากใจนี่นี่นี่ กระตุกจิตกระชาก ใจกระตุกจิตกระชากใจเอาแบบแรงๆมาเลย มีกล้องอันนี้ปะไม่มีว่ะตุกจิตกระชากใจ กระตุกจิตกระชากใจกระตุกนี่โอ้ไม่ขึ้นว่ะ เฮ้ยไฟจะดับหรือเปล่าวะเนี่ยโอ้โหมันเหมือนจะขึ้นนะแต่ว่าไม่ขึ้นนะครับ นี่มันแล้วมันดึงดูมันดึงแบบดึงดึงแม่งดึงดึงอยู่ด้านข้างอ่ะ ผมแล้วงงที่หมายเลยดึงอยู่ด้านข้าง อะไรของเขาเนี่ย โอ้โหเอ้ย โอ้หนักกว่าเดิมอีกผมว่านะ โอ้โหแม่งหนักกว่าเดิมจริงว่ะคุณผู้ชม หนักกว่าเดิมอ่ะ หนักกว่าเดิมมากเลยนะไอ้ผมกดเดินอยู่เนี่ย หนักกว่าเดิมมากเลยว่ะ หนักกว่าเดิมจัดเลยเนี่ย อือโอ้โหอุ้ยพุ่งทะยานสู่ฟ้ามหาบาลัยเลยเอาดึงแม่งจนโซ่ขาดอ่ะ ใส่มันจนโซ่ขาดไปเลย ใส่มันจนโซ่ขาดไปเลย ยังไม่ขึ้นครับ ยังไม่ขึ้น นี่ นี่นี่นี่เป็นไง นี่นี่ ใส่โซ่ขาดให้ดูดิ จะเป็นยังไงวะ นี่นี่ ดึงหลังได้ปะดึงหลังได้ปะ โอ้แล้วทำไมหัวมันไม่ขึ้นน่ะ ทำไมหัวมันไม่ขึ้นเลยอ่ะ มันไม่ขึ้นอะไรด้านท้ายอย่างนั้นน่ะ ฮะเฮ้ยจุ๊บ ทำไมผมดึงหัวแล้วหัวมันไม่ขึ้นวะ ทำไมยังทำไมถึงเป็นอย่างนั้นวะเนี่ย เอ้ยดี ไม่ขึ้นครับเจอกันใหม่ครับวิดีโอหน้าสวัสดีครับเกือบขึ้นเกือบขึ้น เกือบขึ้นครับ